เอาดีๆเด้อหันลมนี่
โอ้โหล่มดอก
โอ้วะจะหยาดวะ
มันขึ้นไม่หยัง
อ๋อนี่
กูหย่อนดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวกันจังว่า
หายก็ไปพี่ว่ะ ตุ้ม แตกกันเลยทีนี่
หนึ่งกิโลนะครับ
ว่าเขาสัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จุดสูงโพด
โอ้
มันจะขึ้นอยู่
แก๊สจี
มันก็มาโกนละบ้านี่ เอาแย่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 ใส่นี่เอาแย่ใส่เสานั่น แกนผมโอ้ย
เมื่อยังตั้งแกนคนยังดอกนี่
เข้าเก็บ
ไปลูกไป
เฮ้ยโอ้กูเผาเหรอเนี่ย
ไป ไป ไป
โอ้ยหางหาง
หางขาดบ่วะ
บ่ขากันเลย
มันใหม่บุ
ขาดแล้ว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 หางขาดแล้วหางขาดแล้ว
หางขาดตันแล้ว
หางขาดตันยังเจ๊วี่
แล้ว
สิบสามครับ เฮ้ย
เออ